เอา
ผมก็หลับไงครับนะผมทัก
ไม่เอาไม่เอาเรื่อง
พี่หลง
ไปแป๊บเดียวผมก็หลับ
ของมึงอ่ะ เราไม่เอาเรื่องของมึง
พี่หลง ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่ผมผมผมจะถามนะเรื่องไอ้ที่สภาประกาศไอ้เฟสห้าครับ
โอ้โห
อ่าฮะ
ผมว่าอันนี้ผมพูดในมุมมองของของแก๊งผมนะผมว่าแก๊งอื่นไม่ไม่รู้ว่าคิดยังไงอะคือ
ไม่ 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 ไม่เอากูเลยเหรอ
คือปกติอะเฟสห้าเนี่ยมัน
ไอ้เหี้ย
น้ำน้ำมีอะไรประเมินไหมครับถึงถึงว่าเฟสห้า
มีตำรวจต่ำกว่า ยี่สิบตำรวจต่ำกว่ายี่สิบแล้วโดนปะทะทุกช่องทาง ทุกเส้นทาง
แต่ แต่นะฟังผมนะคือแก๊งเขาเขาผมผมผมไม่รู้ว่าแก๊งอื่นคิดแต่แก๊งผมกับแก๊งอื่นอะ ที่ที่ที่มีเขาเรียกว่าอะไรบายพาสหรือว่ามีการยื่นอะเหมือนเขารับความเสี่ยงแล้วว่าจะเล่นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันมาเจออย่างเงี้ยมันก็เบิดเสียเสียผลประโยชน์ตรงของแก๊งไปด้วยครับนะแล้วก็เสียของเสียอะไรเยอะอีกอะตรงนั้นอะผมผมไม่ติดอะไรแต่ว่า วิธีการเล่นผมว่ามันพอมันเป็นเฟสห้าของของสภาที่ประกาศอะมันจะเป็นสไนอยู่บนฮออะซึ่งผมว่า มัน มันดูโหดมากอะ
มันดูโอพีไปหน่อย
เพราะของปกติมันจะไม่มีสไนสไนบนฮออะที่ที่ตำรวจประกาศครับนะ
ปัญหาก็คือแก๊งเดียวอ่ะมันจะไม่มีทางใช้เฟสพิเศษนี้ นึกภาพออกไหม
ถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นการยื่นเกินคู่หนึ่งก็คือต้องรับสภาพเองถูกไหมครับ
ใช่คือเราก็พยายามที่จะให้เขาแบบโอเคถ้าเกิดว่าสมมติมึงปะทะตำรวจแบบอ่ะอย่างสมมติตำรวจไล่จับแล้วมึงปะทะอันเนี้ยไม่มีปัญหาใดๆเข้าใจ feel ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดกรณีตำรวจขับรถอยู่เสร็จปุ๊บไม่ได้มีเคสไม่ได้มีอะไรเลยแล้วไปดักไล่กระทืบตำรวจเงี้ย เราจำเป็นที่ต้องใช้มาตรการที่จะช่วยเหลือ คนสลบให้เร็วที่สุดเข้าใจใช่ไหมอ่ะอย่างสมมติกูขับอยู่ กูขับอยู่ตรงแลนเขียวแล้วไม่มีเคสใดๆบริเวณนั้นเลยโดนดักกระทืบโดนดักเก็บตามทาง ทั้งที่ก็มีอีกคู่หนึ่งเขาอุ้มฟรีอยู่นึกภาพไหม
อ่า
แต่ว่าตอนตอนที่พวกผมเล่นกับตำรวจแล้วพวกผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจอะจะมาเยอะหรือไม่เยอะมันเป็นการตัดสินใจระหว่าง การเล่นของรูปแบบแก๊งพอเข้าใจใช่ไหมครับนะมันก็เหมือนรับความเสี่ยงไปด้วยสมมุติว่าถ้าตรงนั้นผมเรียกในวอที่อุ้มกันอยู่มาหมดแล้วถ้าตำรวจ
แป๊บนึงฟังก่อน
ตีพวกผมสลบ ตำรวจก็ช่วยได้หมดแต่ถ้าผมตีตำรวจสลบหมดผมก็ได้ตรงนั้นของตำรวจมันเหมือนเป็นการวัดกันมากกว่าครับผมไม่รู้ ว่าก่อนก่อนหน้านี้คือตำรวจจะมากี่คนหรือว่าเขาจะมากันเยอะขนาดไหนอะมันเหมือนเป็นการ
พี่หลงเสียงโคตรติ่มไอ้เหี้ย
วัดวัดวัดวิธีการเล่นมากกว่าครับแต่ทุกวันเนี้ยที่ที่ผมรู้สึกมันมันเหมือนหน่วยงาน
ติ่มจัด
เหมือนนะอำนวยความสะดวกหน่วยงานมากเกินไปอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆอะนะ ทั้งเรื่องของเกาะ เกาะผมไม่รู้ว่าตำรวจซื้อเองหรือว่ามีกองกลางซื้อให้อ่ะ แต่พวกผมอะเวลาขึ้นเองมันมันขึ้นลำบากมากครับ
คืออย่างนี้มึงต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยมันจะมีจำจำนวนตำรวจกับหมอ จำนวนตำรวจกับหมออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูส่งให้มึงดูเลยแล้วกัน
คนมองว่ากูไม่ดีและดูสิมึงดีตาย ทำไมวะเมื่อวานโดนสไนเหรอเละดิมึงกูกูโดนมาแล้ว
ไม่ไม่ต้องส่งก็ได้ครับนะมันมันเป็นเรื่องของหน่วยงานหรือเปล่าครับเพราะว่าผม ผมเข้าใจอยู่ว่าช่วงหลังเที่ยงคืนน่ะเอ่อตำรวจก็น้อยจริงครับหมอก็น้อย แต่เหมือนกับว่าคือ ผมว่ามันให้มันเป็นมันจะเป็นไปได้ไหมถ้ามัน ถ้าแก๊งมันรับความเสี่ยงตรงนั้นเองอ่ะเพราะว่า ก่อนที่จะเล่นกันนะมันมันก็คุยกันแล้วครับ
ถูกมันมันมีจีเพื่อนไง
คือคือ อย่างเงี้ยเดี๋ยวกูบอกมึงก่อนเลยนะว่ามึง อยู่ในมุมมองของผู้เล่นใช่ไหมแต่ณกรณีที่ณกรณีที่ตำรวจช่วยไม่ทั่วถึงเนี่ย ซึ่งมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าโอเคคู่มึงตีถ้าเกิดสมมติตีกันคู่หนึ่งเกิดการปะทะตำรวจมันไม่เคยเกิดกรณีปัญหาข้อพิพาทแบบนี้ขึ้นแต่ในกรณีสองคู่ขึ้นไปแล้วตำรวจเหลือน้อยเนี่ย
ทำไง
มันจะเกิดกรณีที่ว่าการปะทะกับตำรวจด้วยวาจาคำพูดต่างๆ ด่าเอ้ยตำรวจมึงอย่างนี้มึงอย่างนี้มึงอย่างนี้ซึ่งเราก็ต้อง protect เขาตรงส่วนนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยโอเคเราปล่อยแผนการเล่นไปเสร็จปุ๊บเราให้ได้เล่นกันทั้งหมดแต่ตำรวจต้องมานั่งทนรับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องโดนเพราะฉะนั้นอ่ะกูก็เลยเลือกทางที่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆอ่ะ
งี้ถ้าพวกผมไม่ได้ทำพวกผมก็โดนเหมารวมไปด้วยถูกไหมครับ
อะไรนะ
ถ้าพวกผมไม่ได้ทำอ่ะ
ถ้าไม่ได้ทำคือในกรณีปะทะตำรวจ
ใช่ครับ ใช่ปะทะเรื่องคารมอะครับ อ่าน้องถ้าสมมติว่าผมคุมน้องได้อย่างเงี้ยไม่มีใครด่าแต่ไม่ไม่มีใครด่าตำรวจแต่คู่อื่นด่าแทนกลายเป็นพวกผมโดนไปด้วย
คือมันเป็นเรื่อง คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสนับสนุน การทำงานของตำรวจให้ง่ายขึ้นมากกว่า
ในมุมมองของผม
ณช่วงเวลาที่
ในมุมมองของผมอะหลังหลังเที่ยงคืนอะสล็อตในเมืองอะผมว่ามันมันไม่ได้
คนไม่พอ
มันไม่ได้เต็มอะแล้วซึ่งผมมองว่าถ้าตำรวจเขา เขาเต็มที่เหมือนเหมือนเหมือนแก๊งอะผมว่ามันมันมันก็มาเยอะได้ครับ แนวฝั่งของแก๊งอะพวกผมมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น วันไหนมาเยอะก็มาเยอะเลยวันไหนมาน้อยก็เล่นแค่นั้น
คือมันไอเรื่องตำรวจเนี่ยมันเทียบกับแก๊งไม่ได้เว้ยเพราะว่าตำรวจอ่ะมันไม่มีนี่นะเว้ยคืออ่ะอย่างสมมติแก๊งตีจบเสร็จปุ๊บพักได้ใช่ป่ะแต่ตำรวจเขาต้องต่อเนื่องเลยเขาคือเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจครับมันมันหลายคู่ด้วยอย่างอ่ะสมมติว่าวันนี้ผมจบตำรวจก็จะต่ออีกคู่คู่ใหม่เลย แล้วถ้าอย่างนี้มันเป็นมันจะมี รูปแบบอื่นเข้ามาเข้าเข้ามาแทนได้ไหมครับ
มี
เพราะว่า
คือตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวอธิบายมันก่อนแล้วกันเพราะว่า
gameplay มัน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 ดูไม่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  balance กับแก๊งเลยครับมันดูเกินมันดูเกินไปเลยครับ
เออมันมันดูเวอร์ไปนะ
ของพวกผมเสียเยอะมากกว่าเดิม แล้วก็คิดวิธีการเล่นเยอะกับตำรวจมากกว่าเดิมคือทุกวันเนี้ย
เกาะเกาะก็โดนยิงฟรี
ยิ่งตำรวจเก่งมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งหาทางที่จะ
เข้าเลยครับ
เล่นกับตำรวจมากกว่าแก๊งอะเอาเอาทุกวันเนี้ยผมผมมองว่าตีตีกับตีกับตำรวจอะสนุกกว่าแก๊ง ตีกันเองนะครับนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าตำรวจมันโหด ถ้าเป็นช่วง peak time ครับ เยอะด้วยโหดด้วย
คือเดี๋ยวอันนี้บอกมาก่อนเลยนะว่า เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตใหญ่เข้ามาซึ่งมันแก้ปัญหาตรงเนี้ย เรียบร้อยหมดเลยแต่ว่ามันต้องรอทำนึกภาพออกไหม
ครับนะ
เพราะฉะนั้นไอ้มาตรการตรงเนี้ยก็แค่ เหมือนกับว่าฝืนไม่ให้ตำรวจเขาแบบทำงานลำบากจนเขาถอดใจออกไปอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับเข้าใจครับก็คือรักษา
เออ ใช่เพราะว่าอันนี้พูดถ้าให้พูดตรงๆเลยนะสถานภาพของตำรวจตอนเนี้ยมันเป็นคนเดิมๆที่เฮ้ยไอ้เหี้ยคือเขาแบบ เขารักที่จะเป็นตำรวจจริงๆนึกภาพออกไหม คือเขาไม่ได้อยู่เพื่อผลประโยชน์เพราะว่าตำรวจเงินตอนเนี้ยถูกปรับลงหมดมึงอย่างอะตอนที่มึงอยู่มึงก็รู้ว่ามันถูกปรับเงินลงแบบแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนึกภาพออกไหม มันก็จะเหลือแต่ไอ้พวกคนเดิมๆเนี่ยแหละที่รักในอาชีพเข้ามาผลัดเวียนกันรวมไปถึงหมอด้วย แต่ที่เห็นว่าถ้าเกิดว่าสมมติในกรณีที่อ่ะเราใช้การทำงาน base ของหมอเลยนะก็คือหมอจะเอาฮอขึ้น spot จุดถ้าเกิดว่าหมอขึ้น spot จุดจะเกิดการไล่ล่าขึ้นแต่ฮอของหมอเนี่ยณตอนเนี้ย
ยังครับไข้แดงผมจะไว้ลงเพลงแล้ว
สูงสุดคือสี่ลำ ซึ่งกว่าจะ spot จุดเจอแต่ละจุดเนี่ย แม่งใช้เวลาทั้งทั้งแผนที่
ไอ้ผมผมผมติดเรื่องเดียวครับทนายบนหอครับไอ้เรื่องที่มีสภาไปเติมตำรวจหรืออะไรผมไม่ผมไม่ติดเลยจะให้หมอไปเติมตำรวจหรือจะให้ใครมาเติมตำรวจเพิ่ม
เออ
กำลังตำรวจมากขึ้นในการช่วยไล่เคสอันเนี้ยผมไม่ติดเลยแต่ติดอย่างเดียวคือทนายยิงบนฮอครับ
ใช่ใช่
เพราะมันยิงได้ไกลมากครับนะ
อืม
นะนะนะมันโดน burn เกาะนะ ผมโดนกับมือกับตา
รถเนี่ยคือแค่โดนล้อหนึ่งนี่ก็เสียสมดุลแล้วครับนะ อย่างแก๊งเนี่ยมันมันมันใช้ได้แค่ เอ็ม เค ทู ไงไอ้ เอ็ม เค สาม มากสุดถ้าใครมี แต่สไนเนี่ยมันมันระยะค่อนข้างที่จะไกลกว่า เอ็ม เค สาม มาก
อ่ะงั้นถ้าเกิดว่าสมมตินะงั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นฮอ แล้วก็มี เอ็ม เค
ไม่ติดไม่ติดครับเพราะว่าเฟสห้าปกติมันมันมันมีอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่ติดครับ
แต่เอาเอาเอาหลังจากที่ผมเล่นกันจบก็ได้ครับนะอันนี้แค่มามาเสนอนะเฉยครับ
ไม่ใช่นะเอาเอาแบบว่า เอ็ม เค สอง มันยังพอรับได้อะแบบว่าวัดได้
อย่างอื่นผมไม่ติดแล้วครับเรื่องการทำเรื่องเรื่องเรื่องวิธีการเล่นนะครับมันมันดีอยู่แล้วแต่แค่ เวลาผมหรือน้องๆเนี่ย ลากลากเคสหรือว่ามีตีกันอ่ะมันมันโดนทนายยิงบนหอครับ มันค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากแล้วก็
ต้องต้องบอกงี้ดีกว่าง่ายๆคือ
ยิงตกยากด้วย
เอ่อ M เขาใช้ เอ็ม เค ทู อ่ะผมยังมีทางในการรับมืออะนะแต่สไนอ่ะไม่มีทางอะไรเลยมีแต่ยืนเฉยๆแล้วก็โดนยิงเกาะโดนยิงล้ออะไรเงี้ย ยืนเฉยๆขับเฉยๆมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะ
หนีหนีไปไกลแค่ไหนก็ยังโดนพี่
ใช่อย่างอย่างอย่างน้อยแบบเออเขาใช้ เอ็ม เค ทู ผมก็ไปเฮ้ยไปตามมุมขึ้นไปเอ้ยวัดยิงกับเขาบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นทนาย on foot ปกติอ่ะผมได้ได้อยู่ครับเพราะว่าอันนั้นมันเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่หลังๆมีมีฮอมบนทนายผมรู้สึกว่า เข้าถึงยากครับ
ใช่ใช่เป็นเป็นแบบแรกอะเข้าใจได้นะนะที่แบบสไน on foot แล้วก็ไล่ยิงเอ่อช่วงที่มีการปะทะ
ทนายยิงบนรถได้ปะ
ยิงบนรถไม่ได้ เขาต้อง on foot แล้วก็ยิงแบบว่าจังหวะที่มีการปะทะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ไม่หมายถึงมันมันมันควักควักควักได้ไหมบนรถอะทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลองให้น้าตัดสินใจดูก็ได้ครับ หรือไม่ลองลองเรียกแก๊งอื่นมามามา
ใครเขายิงกันวะ
มาก็ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าแก๊งอื่นคิดยังไงอะแต่คืออันนี้สิ่งที่ผม ที่ผมที่ผมรู้สึก
ก็จริงนะ ขอบคุณสโมสี่เดือนแล้วขอบคุณครับ นะหลุดปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูคิดอยู่กูตัดสินใจอยู่
คนดู คนดู ใครจองบัตรแล้วบ้าง เอ๊ะเลขกระเป๋ากูยังไม่เปิดอีกเหรอ เออพอเป็นสไนแม่งสู้ไม่ได้ว่ะไอ้เฮียมึงเห็นช็อตกูของขึ้นไหมล่ะวันนั้นอะยืนเฉยๆเกาะกูรถทีละตึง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 
ก็บ่ายเจอปะ ไอ้กาเซียสอะ
เออแล้วก็ออกไปแล้วพี่
น่วมเลย แม่งเล่นเราน่วมเลย
ออกไปแล้ว
เยอะเหรอ
ก็มันมันเกือบเกือบสิบคนอะแปดคนแปดเก้าคน
เจ็ดแปดคน
แต่ว่าพอเรามีเจ็ดคนปุ๊บแล้วบุกไปมันมันไปไปแล้วมันไปแล้วตอนนั้น
เมื่อคืนเป็นไงอะไอ้สิบเอาเข้าตู้ปะ ไอ้เคสเจ็ดศูนย์
อ้าวมัน
เข้า
สามอะ
หืม
เข้าพี่ และแล้วผมก็เข้าตู้ด้วย
ไปโทรบอกแกให้เอาจานมา
ไอ้รูเจ็ดศูนย์สามเหรอ
เอาแล้วเข้าได้ไงอะ
ก็คือ ก็จะไปตรงในจุดนั้นแหละพี่ แล้วเพื่อนบอกว่าไหวหลังจากเก็บ
เออใช่เพราะมันยิงคือคือรับถ้า
ที่สิบหายอะ ไหวไหวของของเราไม่เท่ากันพี่ ผมโดนยิงร่วง
รับ
เรียบร้อยเลย
ทิปรูเจ็ดศูนย์สามแม่งดังดีว่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวกู กูตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยว กูแก้ที่เบสมันเลยแล้วกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจำนวนตำรวจแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องแบบใช้มาตรการอะไรที่มันดูเวอร์เกินไป เดี๋ยวกูจะพยายามทำให้หลังเที่ยงคืนอะมันมีตำรวจมากขึ้นแล้วกัน น่าจะน่าจะง่ายกว่า
ยังยังไงครับคืออธิบาย
ก็คือกูต้อง balance ตำรวจก็คือเดี๋ยวต้องไปประชุมตำรวจว่าแบบเฮ้ยต้องขอความร่วมมือด้วยว่าให้หลังเที่ยงคืนอ่ะเข้ามาให้มันแบบ พอเหมาะพอเจาะหน่อยไม่ใช่แบบล่อยหลอขนาดแบบทุกคืนเนี่ยมันผ่านมาเดือนนึงแล้วอะ ไม่เคยถึงยี่สิบเลยตำรวจแล้วหมออีกหมอไม่หมอไม่ถึงสิบ
ใช่เหรอหมอไม่ถึงสิบหรอ
อืม
ผมไม่ผมไม่ได้สังเกตแต่แต่ช่วงก่อนหน้านี้หลังเที่ยงคืนหมอจะประมาณ สิบสิบบวกบวกแล้ว ผ่านไปประมาณตีสองตีสามค่อยลด
อันนั้นอ่ะมันมึงอย่าลืมนะว่ามันมันอยู่มันต้อง spare สองโรงพยาบาลด้วย ช่วยเหลือประชาชน
อ๋อมันต้องมีแบ่งไปด้วย
ใช่เพราะหมอหมอใส่เกราะอาจจะเหลือน้อยมาก
นั่นแหละครับไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
พี่ชายเลขกระเป๋าอะไรจ๊ะหนึ่งสองเจ็ดสาม
balance หรือว่าจะนะจะเอาหน่วยงานไหนมาเพิ่มหรือเอาช่างมาเพิ่มผมว่ามัน
เล็กกี้
มันได้ครับเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าแก๊งเล่นกับสู้กับจำนวนตำรวจอะมันได้อยู่แต่แค่ แค่อย่างเดียวเลยเรื่องเรื่องเรื่องสไนบนฮอครับ
อ่าเข้าใจ
ที่ติด
ถูกถูกถูกนะเอา
ก็เดี๋ยว
ถ้าอันนี้
เอาที่ผมมีทางสู้ดีกว่า
เดี๋ยวกูไปนี่แล้วกันเดี๋ยวกูไปดูอีกรอบนึงแต่ว่าปัญหาก็คืออันเนี้ยคือกูแบบกูขอด่ามึงหน่อยนะ
ง่ายๆเลย
ไอ้หลง อร่อยไหมแบบไม่มีพี่น้องอ่ะ
โอ้ได้เลยครับเขาไม่เอาผมเหมือนกัน
นะครับ
โอเคฮะ
เออจิบเจี๊ยบหาทองสุกครับ ทวิต
น้องสุดอยู่แลนด์ไหนคะ
อุ๊ย
โอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้นี่แล้วกันหลงเดี๋ยวกูเรียกประชุม
แลนเหลืองท้องสุกอยู่แลนเหลืองไม่ใช่เหรอ
ไอ้เมโล
คณะ
เรียกประชุมตำรวจหลังหกโมง
ชุมชนละหกโมงได้ค่ะ
ฮอตโซน
นะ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 อยากดูนะอยากดูคลิปปะ
น่าจะเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนระหว่างระหว่างผมผมตีเลยครับนะไม่เปลี่ยนไอ้นี่เหรอครับหลัง
ไม่ไม่ไม่พี่จะเรียกประชุมก่อนพี่จะเรียกประชุมก่อนเพราะว่าพี่ไม่
อ๋อ
คือกูไม่เคยเปลี่ยนอะไรกลางคันระหว่างตีอยู่แล้ว
ครับนะ
แต่พี่จะบอกแนวทางก่อนอ่ะ
นะนะ
โอเคโอเค
นะนะอยากเอาคลิปมาเดี๋ยวผมให้คนตัดมาให้ไอไอที่ผมยืนเฉยๆแล้วเกาะผมรถเรื่อยๆโดนสไลด์ยิงอ่ะ
คลิปอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อวานอ่ะกูไปจอดอยู่ตรงไอ้นี่เว้ยตรงตรงแลนดำ
ไอตอนยืนหน้าบ้านแน่เลยกูดูทรงละ
รออะไรอ่ะไอเหี้ยแปดอันแปด stack กูหมดเลยไอ้เหี้ย แม่งยิงเรื่อยๆยืนเฉยๆอ่ะยิงอยู่นั่นน่ะ
มึงก็มึงก็หลบสิ
นะมันจะหลบยังไงสไนด์
วิ่งเข้าบ้านไง
วิ่งโหผมวิ่งแล้ว
ตอนพวกผมอยู่ตรงลานบ้านในครับลานบ้านในอ่ะ
ผมวิ่งเข้าไปแล้วนะมันยิงไม่หยุด
ตอนนั้นยืนคุยกันมั้งถ้าจะไม่ผิด
อืมยืนคุย
รูท รูท
เฮียเล่นของกูขึ้นเลยวันนั้นอะ
รูทเดี๋ยวป้าโทรกลับแป๊บหนึ่ง
แล้วบ่นทำไมวะนานๆเข้ามาที
เออไอจอนบ่นทำเฮียอะไร
ไม่หมายถึงมึงไอเกียร์
นะ
จริงกูเห็นไอ้หลงเนี่ยไอ้หลงเนี่ยยี่สิบชั่วโมงแล้ววันหนึ่งอะ
รู้ด้วยเหรอเนี่ย พี่ไม่
แต่แต่มึงอะมึงอะสี่ชั่วโมงที่เหลือต่อจากพี่มึงอะนั่นแหละมึงไอ้สัส
ไม่ ไม่
<laughs> ไอ้เหี้ย นั่นแหละไอ้หลงเดี๋ยวกูไปคุยกับตำรวจแล้วกันประชุมดู
ครับนะ
ช่วงนี้งานเยอะครับช่วงนี้งานเยอะครับ
โอเค หรอ
จริงครับ ผมทำงานแทนพี่หลงครับ
งานแถวนี่บ้าแฮชแท็ก
ไม่มีครับ
ไปไปไปทางนักร้องแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
เอ้ยอันนั้นหยุดครับอันนั้นหยุด วันหยุดเนาะ
ไม่ได้หลังหกโมงเข้าไหม
เข้าดิอยู่วันนี้อยู่
อยู่อยู่ถึงกี่โมงทุ่มหนึ่งวะ
อยู่อยู่อย่าเอ้ยอะไรอ่ะลงไหลเฮ้ยคุณดิสผมเหรอ
พี่หลงว่าพูดเวอร์ไปสี่ทุ่ม สี่ทุ่มพี่
ห้าทุ่ม
นี่พี่ผมบอกให้ผมรักพี่แค่ไหน ประชุมผมบอกว่าผมทำงานแทนพี่เองเป็นไง
เอาเอาดี
เอาจริงถามดิผมผมรับหน้าเสือเอง
มันรับมันรับไว้ก่อนไงสุดท้ายคนอื่นก็ทำแทนมันอยู่ดี
ไม่ผมทำผมทำผมทำ คนอื่นทำไม่ได้ครับอันนี้มันต้องโทรคุยเอง
เอาไปตามได้แหละเอาไปตามได้ไอ้หลงแล้วเดี๋ยวอัปเดตยังไงอ่ะเดี๋ยวเรียกแก๊งประชุมทีเดียว
ครับนะ ได้ครับได้ครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูทองสุกกันดีกว่าไม่รู้ไป
โยโย่อย่าลืมอย่าลืมเรียกอย่าลืมเก็บค่า
อะไรอะไรท้องสุกอ่ะ
ไอออควีน
ปรับดูไว้ด้วยนะ
ทองสุกไอ้นี่ไงออ
ออควีนเรียกทองสุกไง
เรียก
ออคุยเรียกทองสุก
อ่ะอุ้ยฮึมเลย
ไป
ไปไหนครับน้าที่ไหนอ่ะ
ไปด้วยไม่มีรถ
แล้วไปเลยเหรอ
เขาอยู่แลนด์ไหนอ่ะทองสุกอ่ะ
น้าไม่มีรถสี่หรอน้าไม่มี
มันเรียกมันเรียกมาแลนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกน้าดิบอกน้าดิ
รถสี่หรอ
ไม่มีอะดิ
เอาแล้วรถจี๊ปน้าไปไหนแล้วอ่ะ
แป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูโทรถามเอ้ยมึงโทรถามออควีนดิว่ามันไปคุยกันที่ไหนไม่รู้
คนมองว่ากูไม่ดีและดู
ชิปเชีย
นะนั่นไงนะข้างถนนนะข้างถนน
คือทองสุกอะมันอยู่
อ๋อ
แล
นะข้าง
เนี่ย
โอ้โหนั่นไงเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เหลืองนะ
เขาแทงแล้วเหรอวะ